ดีสวัสดีลูก
ครับสวัสดีครับ
ไปไหนมา
ก็
มาใคร
ไปธุระมากับแฟนครับ
เหรอ
อ่า
ฉันไหว้จ้ะตาจ๋า
สวัสดีจ้า
แฟนผมครับตา
จ้า
เหรอ อีหนูสุขภาพมดลูกเป็นไงบ้างลูก
เฮ้ย โอ้ยพ่อไปพูดงั้นได้ไงน่าเกลียด
เป็นห่วงมันนะดิ
โอ้ ลุงพูดตรงมากเลยนะ
หมายถึงว่า
มันเข้าที่แล้ว
ไหวไหว
เอาแสดงว่าจำคนผิดนึกว่าแม่ค้าออนไลน์คนนั้นไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มาอีกแล้วพาผู้หญิงมาแล้วกูคุยกับพ่อไม่เยอะเลยเนี่ยเรื่องผู้หญิงเนี่ย
เพื่อนผมก็มานะ
พ่อดีพ่อ
เอาสวัสดีมาใครอ่ะ
แฟนดิ
โอ้ไม่ซ้ำหน้าเลยนะมึงอ่ะ
เอาชาติ
เมื่อวานคนวันนี้คน
เป็นไอ้ชายชาติเจ้าชู้พ่อเบาๆดิเดี๋ยวมันทะเลาะกัน
กูไม่ได้หมายถึงมึงกูหมายถึงอีนี่
ไอ้ที่เวรมึงพาใครมาหาพ่อกูนะ
อย่าเอ็ดไปสิคะ
อย่าให้กูรู้นะ
เดี๋ยวไก่ตื่น
ลุง
3 โมงเย็นเจอกันอีหนู
ฮะ
ผมมาที่นี่นะ
รู้จักพ่อด้วยเหรอ
พอดีนะผมเนี่ยมีปัญหานิดหน่อยก็กะว่าจะพาแฟนมาอยู่ที่สักระยะหนึ่งน่ะ
เดียวเอง
เอาไม่เป็นไรพ่อมึงใจดีอยู่แล้ว
พ่ออยู่ข้างในหรือเปล่าล่ะ
เข้าไปคุยกับมันหน่อย
ไปลุงพาไปหน่อยดิ
ไป
ไป
เดี๋ยวตามพี่มานะ
จ้าอยู่นี่อะ
สิงหาเฮ้ย
อยู่นี่เลยใช่ไหม
เฮ้ย ลูกมาแล้ว
พ่อ
เฮ้ยอ่ะ
ผม
ทำไมมานอน
ไม่สงสัย แสดงว่าอีกคนนั้นมาเพีย
เอา
พ่อมึงก็ใจหยอก
บ้าไงล่ะ
หลับเหรอ
พาผู้หญิงเข้าบ้านทุกวัน
พ่อ พ่อจ๋าตื่นก่อน
เดินก่อนเฮ้ย
นี่ลูกชายมาหาแล้ว
เดินก่อน
พ่อ
เฮ้ยเลือด
พ่อ
พี่สิงห์ไพร
พ่อ เฮ้ย
โอ้ยเลือด
ลุงพ่อเป็นอะไรอะพ่อ
เฮ้ยเลือด สิงหา
เลือด
โอ้โหเลือดเต็มตัวเลย
เป็นไรเลย
สิงห์ไพรเอาอย่างนี้แล้วกัน
สบา พ่อพี่เป็นอะไรไม่รู้
หากแม้ว่าอยู่ที่นี่ฉันว่าพ่อของพี่คงไม่ปลอดภัยแน่ๆถ้าอย่างนั้นฉันจะพาพ่อพี่ไปที่บ้านฉันก่อน
เฮ้ยเป็นไรปะเนี่ย
ใช่ถ้างั้นไปที่บ้านพวกฉันก่อน
ฮะ
ไปพี่
ดีกว่า
เอาอย่างนั้นเหรอ
จ้า
ลุงเอาไงอะ
เฮ้ยตื่นก่อนเฮ้ยสิงหา
ดูเหมือนโดนทำร้ายแล้วเนี่ยแผลเนี่ย
สิงหา
พ่อต้องโดนทำร้ายแน่ๆ
โอ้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 
เพื่อน
ใครทำอะไรพ่อ
ยโอ้ยโอ้ย
มึงเป็นอะไรมึงจะ
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ย
สิงหา
โอ้ย
เพื่อน
เป็นไงเป็นไง
โอ้ไม่มีอะไรเลย
โอ้ย
พ่อตื่นก่อน
เฮ้ยเร็วๆ
โอ้ย
เฮ้ย
พาพ่อมึงไปที่อื่นก่อน
พ่อยัง
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยว
เลือดเต็มเลย
เป็นไรเลย พ่อ
มึงบ้าปะเนี่ยมึงละเมอมัดตัวเองเหรอ
สิงไพ
โอ้พ่อทำไมเลือดเต็มขนาดนี้ล่ะ
จิ โอ้ยเดี๋ยว
ใครทำอะไรพ่อเนี่ยพ่อบอกฉันสิ
เกิดอะไรขึ้น
ฉันจะไปฆ่ามัน
ไอ้ผู้ชายสองคนอยู่ไหนเนี่ย
ผู้ชายไหนเล่าไม่มี
ผู้ชายไหนอะ
ชายมาสองคนด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิ
มีคนมาหาพ่อลูกมาขอน้ำดื่ม
ฮะ
พ่อเอามาให้มันแล้วมันบอกว่ามันเป็นทหารของกษัตริย์ผานองซึ่งเป็นศัตรูเก่าของพ่อ
กษัตริย์ผานอง
ใช่
ศัตรูเก่าของพ่อ
แล้ว พ่อสู้กับมันพ่อสู้ไม่ได้มีคนรอบกัดข้างหลังมันตีหัวพ่อพ่อก็สลบไปเนี่ย
อ๋อ
โอ้ย
มันตั้งใจว่าจะฆ่าพ่อ
แล้วมันหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
แต่ว่ามันยังไม่ฆ่าแสดงว่าไอ้คนร้าย
มันต้องอยู่แถวนี้
มันอยู่แถวนี้แน่ๆพ่อ
มันต้องกลับมาอีกแน่ๆเลยอ่ะ
เอ็งหนีไปลูกไป
นี่
ไม่ได้
ปล่อยพ่อไว้นี่
ฉันหนีไม่ได้หรอก พ่อ ไม่เป็นไรพ่ออยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมจะให้พ่อนะไปอยู่บ้านแฟนผมสักพักนึง
ใช่จ้า
เพลงใครอะลูก
เนี่ยแฟนผมพ่อ
ฮะ
หนูว่าจ้ะพ่อ
สวัสดีจ้ะพ่อจ๋า
แฟนผมเอง
ใจ
พ่อ
จะขาด
อ๋อ
แล้วเอ
ตายตามสอนเพชรไหม อุ้ยหายเที่ยงคืนแล้วมันใจขาดอะไรเงี้ยกูจะกลับบ้านเร็ว
พ่อ
มึงจะยังไง
แฟนลูก
เหรอ
หรือว่า
เลิกเถอะเลิกเถอะแบบนี้เลิกเถอะนะ
เออ
เลิกเถอะสงสารเมีย
อ๋อ
เมียคนไหนอ่ะ
โอ้ย
ไม่รู้คล้ายๆชื่อน้ำเพชรน้ำเพชร
ก็แม่เราไงพ่อ
แม่
นี่
เดี๋ยวพ่อไปอยู่บ้านแฟนผมก่อน
พ่อจ๋า งั้นรีบไปดีกว่าเถอะ
ระวังตัวนะลูก
ไป
ไปเถอะพ่อ
คนร้ายมันจะย้อนกลับมานะ
ฝากดูแล
หนู
ที่นี่
พ่อด้วยนะ
ประคองประคอง
อันตรายอยู่ไม่ได้แล้วพ่อแล้ว
ชบา
หนูก็ประคองนะ
ไปพี่
ดูแลพ่อด้วย
ลูก
ไม่ต้องห่วงนะพี่นะ
พ่อ
โอ้
พ่อ
โอ้ย
แม่เอ้ยไอ้สูงพัน
โอ้ย
พ่อมึงไปจะหนักกว่าเดิม
เดิน
หนู
ไหมเนี่ย
เร็ว
ประคองพ่อไปโอ้
ไปจ้าพ่อจ๋า
จะเป็นห่วงพ่อดีไหมเนี่ย
พ่อพ่อจ๋า
ไปนะพ่อไปลูกนะโอ้
พ่อเมียผมพ่อเมียผม
พ่อจ๋าพ่อ
ไม่ต้องห่วงไอ้หนู
นะ ครับพ่อ
เมียมึงอะเสร็จสิงหะแน่
เฮ้ย
ว่าเขาไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น
ลุง พ่อเล่าให้ฟังมีผู้ชายสองคนจะมาทำร้ายพ่อแต่ว่ามันยังไม่ฆ่าแสดงว่าผมคิดว่ามันต้องย้อนกลับมาที่นี่แน่
มันต้องมาแน่ๆ
ถ้าย้อนกลับมาแบบนี้ มันต้องแผนซ้อนแผน
เอาไงลูก
มันต้องแผนซ้อนแผนแต่ว่า
เฮ้ย
งานนี้มันงานใหญ่นะลุง
ขอแค่มึงบอก
ผมต้องให้ลุงช่วยแล้วล่ะ
กูเนี่ยทหารเก่า
ลุงช่วยผมได้นะ
มึงเนี่ยหลานสุดที่รักของกูอันนี้ลูกสุดที่รักกูจะไม่ให้ใครมาแตะมึงไม่แต่คนเดียวบอกกูเลย
ครับพ่อ
ลุงพูดเองนะ
กูพูดนี่แหละ
ลุงช่วย
เฮ้ยกูช่วย
เพื่อน
กูเอง
พ่อมึงพ่อมึง นี่เฮ้ยพ่อมึงอะ
ทำไมเอา
กูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นไรพ่อ
กูเป็นไร
ใครทำอะไรพ่อ
ใครอ่ะ
ก็ลุงไงลุงบอกว่าลุงจะช่วยไง ผมก็ทำแบบที่ไอ้คนนั้นมาทำกับพ่อผมไง
ใช่ มึงตีกูใช่ไหม
บ้าข้าเป็นลูกแกข้าจะตีแกทำไมล่ะพ่อ
แน่นะ
แน่
เอาไง
ลุงช่วยหรือเปล่า
กูเนี่ยช่วย
เอาให้ลุงช่วยจัดเลย เอาให้สลบสิวะเออตีพ่อมึงสลบเออ
ไม่รับ
เอาให้สลบ
ไปฆ่าพ่อมึงตายเหรอ
เดี๋ยวมันไม่เหมือน
ลุงต้องสลบแล้ว
กูรู้แล้วกูสลบเองได้
เออสลบเลย
เฮ้ยเดี๋ยวต้องมัด
มัดไม่เอาเชือกมานี่เชือกมัดให้เหมือนพ่อเลย หลอกมันว่าลุงเป็นพ่อ มัด
เรื่องนี้เหรอที่เขาบอกกูเป็นตัวเอกอะ เนี่ยเหรอ
มัดลุง
ใครให้เรื่อง
ผมขอโทษลุงนะ
ไม่เป็นไรหรอก
ผมรักลุงนะ
ทำขนาดนี้เกลียดกูก็ได้
ผมขอโทษนะลุงผมขอโทษจริง
ไม่เป็นไร
ลุง ขอโทษ ผมต้องคุมหน้าลุงไว้
ไม่เป็นไร
เพื่อหลอกว่าให้เป็นพ่อผม
โอ้โห
เอาให้มึงสบายใจเลยนะตุตีน
มัดไว้เร็ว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 เดี๋ยวมันมา
ไอ้หนู เหม็นอะไรวะลูก เลือด
เลือดมันออกเลือดมันขาวพ่อ
กลิ่นคาวเลือดเลยเหรอ ขอบคุณมากลูก
ไอ้หนูบอกพ่อนางไอ้นี้เดี๋ยวไข่ออก
ผมถาม
ไอ้หนู
พ่อลุง
ฮะ
ลุงเล่นลิเกทุกวันเป้าเบอร์แตกลุงไม่เงี้ยแล้ว
มันคมลูก ไม่เป็นไร
เสร็จยังถ้าเสร็จแล้วลุงสลบอยู่นี่นะ เฮ้ยแอบไป ไปเร็วๆแผนซ้อนแผน แอบไว้ไปแอบกับกูไป
นี่กูถามจริงๆค่าตัวกูได้เท่าไหร่เนี่ย
โอ้เฮ้ยแล้วไม่มีใครออกจะแย่จังเลย เอาละครับตอนนี้
เป็นไง ได้กินไหม โอ้โห
โอ้
เสียเวลานานมากเลยทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
มัดมันมัดปูเลยครับพี่
ไอ้สิงหะนี่เขาตายท่าแปลก
แล้วไม่แบ่งใครเลยนะ กินคนเดียวเลย ไป นี่
เฮ้ย
หรือว่ามันฟื้นวะ
มันฟื้น
ไอ้ราศีเผือก
มันฟื้น
นอนเป็นฤาษีดัดกายไปแล้วกู
มันฟื้น
จัดการ เอาให้มันสลบต่อ จัดการ
เฮ้ยมันยังดิ้นอยู่
เฮ้ย
โอ้ยที่ผายใจกระเจียวไม่ดิ้นวะ มึงจริงจังอะ
โอ้
ทรมานมันเลยทรมานมัน
มึงคิดว่า กูจะทรมานมึง เฮ้ย เฮ้ย มึงยังจะอยากตายอยู่ไหม
ตายไม่ว่าแต่ตีเล็งๆหน่อยพี่
อะไรนะ
ตีเล็งๆหน่อย
ตีแรงแรง ตีแรงแรงตีแรงแรง
เล็งๆไม่ใช่แรง
แรงแรง กูจะตีตรงไหนมึงดีวะ
ๆจัดการ
มึงไหวปะล่ะ
แล้วแต่มึงเลย
ไอ้ราชีเผือก
กูพร้อมใจแล้ววันนี้
เออ
เราจับตัวมันได้แล้ว แต่ว่าเราเนี่ยจะจับเป็นหรือว่าจับตายดีวะเพื่อน
กูว่าจับตายเถอะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัล
มึงไม่มีสิทธิ์พูดอะไรนะกูบอกเลย
เบลรับรางวัลเลย
เบลรับรางวัล
โอ้โหแล้วจะเดินยังไงวะเนี่ย
ไปรับรางวัลเร็ว
แล้ว
มึงมีน้ำใจไหมล่ะ
มองเห็นไหมน่ะ
น้องเบลรับรางวัลครับ
มึงพากูไปหน่อยดิ
อะไร
กูมองไม่เห็น
อ้าวแล้วเขาให้กูปะล่ะ
เดี๋ยวกูแบ่งให้ก็ได้มึงก็อุ้มไม่น้อย
สองคนเลย
เออสองคนเลยไป
เออสองคนเอาพากูไปด้วย
ยื่นมือมาดิ
เออเนี่ยแหละ ไม่มีมึงคนกูลำบากว่ะ ขอบคุณมากนะ
ไป จูงมือไปเลย
โอ้โห
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เท้า
ขอบคุณสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
ขอวันนี้ขอไหว้มือเดียวนะครับ พอดีเป็นคนยโส
ขอบคุณครับ
ครับแล้วกูไม่รู้เลยพี่หรือแม่ให้เนี่ย
ถ้างั้น
เดี๋ยวเผาแม่มเลยวะ
เผาเลย
เผานั่งยางเลย
เผาทั้งเป็นนั่นแหละ ไอ้สิงหะ จะจับเป็นหรือว่าจับตายก็ได้ ยังไงก็ได้รางวัลแล้วเรา อย่าให้มันรอดไปได้
ให้มันร้อนตายดีกว่ามันอึดอัดตาย มึงเจอกู
อ้าวไม่เห็นใหญ่เลยที่นี่
อุ้ย มึงแกล้งกูเหรอ มึงแกล้งกูเปล่า
ทรมานมันนะ
เดี๋ยวทรมานมึงกูจะเผามึง
ได้ไหมเนี่ย
แล้วกูว่ามันเริ่มตายแล้วล่ะ
ทำไม
กลิ่นเริ่มเหม็นแล้วอะ กูจะเผาลนคางมึง
มันดับ
เผาลนค่ะ กูจะลนคาง
เผามันสิเพื่อน
กูจะลนคางมึง เผาได้ เผาได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอก่อนนะ มึงเอาวะ มีทั้งตูด
มันดิ้นใหญ่เลย
มันดิ้นใหญ่เลยเหรอ
ใช่ไหม เพื่อน กูคิดว่า จับตายไปเลยก็แล้วกัน
จับตายไปเลยไหม
ตัดหัวมันไป
ตัดหัวมัน
เอาไปถวายองค์ผานอง และทูลขอรางวัลจากพระองค์ท่านจับมันไว้ มึงอยู่เลย
ใครมาพอดีครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ย
ใครมาระวังตัวไว้
มึงเป็นใครวะ
มึงอะไรใครจะฆ่าพ่อกู มาเจอตัวตนไอ้คนต้นตอจะฆ่าพ่อให้เป็นผี
เหยียบข้าวกู
อย่าให้มึงทำได้ นิสัยไม่ดีเฮ้ยกู ไม่หนีนั้น มึงคือศัตรูจะฆ่าพ่อกูตัดตอนงั้นเจอกูก่อน แล้วกัน
อ๋อเมื่อกี้พ่อมัน
เป็นลูกไอ้สิงหาแล้ว
กูเนี่ยลูกสิงหาละ
ก็ดีเหมือนกันกูจะได้ฆ่าพ่อทั้งลูก
ไอ้พ่อกูอ่ะ
เฮ้ยกูก็ชาติงูพิษกูนี้ก็สิทธิ์มีครู
ก็ลองดูสิวะ
มาทำเป็นสิ่งนักสู้ จะมาปราบหมู สมัน จะสู้จนหลังทิ้งฟางกูจะขอท้ามึงฟัน
ก็ลองดูมีฝีมือเข้ามา
ระวังตัวเลยไอ้หนู ไอ้ หนู
หนีก่อนเพื่อนแล้วเพื่อน
ไอ้หนู
ฝากไว้ก่อนนะมึง
ไอ้หนู